มาถึงคู่สุดท้ายของรายการวันนี้ครับ ฉัตรชัยน้อยการ์เด้นซีวิวหรือสจต้อยแปดริ้วครับวันนี้ขึ้นมาเจอกับทางด้าน ลำน้ำมูลศักดิ์ชัยโชติครับ
ครับ
แม่เมื่อกี้ดูลำน้ำพองวันนี้มาดูลำน้ำมูลครับคู่นี้
อ่าสองลำน้ำนี่ลำน้ำแรกไปแล้วเข้าวินไปนะคู่นี้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับ
ครับ
พี่เอนี่คนแปดริ้ว
ครับ
นะฮะเอนี่ชื่อเล่นของฉัตรชัยน้อยเขา
ครับส่วนเก้งเป็นชื่อของลำน้ำมูล
นะ เก้งไม่ใช่กวางนะครับ
เก้ง
<laughs> น้องเก้งนะน้องเก้ง
อืม
ลำน้ำมูลศักดิ์ชัยโชติคนบุรีรัมย์
ครับ
แปดริ้วกับบุรีรัมย์ ยังเก๋าครับพี่เอนะ
อืม
ต่อยมวยมานานมาก และเป็นเจ้าของค่ายด้วยครับ
ก็ หยุดไปหลายครั้งนะครับ
ส่วนลำน้ำมูลนี่ก็อยู่คุณด้วงศักดิ์ชัยโชติซ้อมอยู่ทีเด็ดเก้าสิบเก้า นะฮะคุณตุ้ยสายใต้มาอีกแล้วครับ
อ่าครับผม
คุณถอดมงคลนะครับให้กับทางด้านลำน้ำมูลศักดิ์ชัยโชติมวยหมัด นะหมัดกับฝีมือพี่แป๊ะ
ครับ
วันนี้ดวลกัน เอาแล้วครับพี่เอผมจะไหวไม่ไหวคู่นี้คนมองแล้วลำน้ำมูลแบเบอร์
อืม
เดี๋ยวดูครับ
ครับ
มันไม่แบเบอร์ครับ
นี่เป็นยก
คุณผู้ชม
ครับนี่เป็นยกที่สามครับสถานการณ์หมดสองยกแรกนี่เสมอทางด้านลำน้ำมูลอยู่ครับ
เนี่ยสองยกยังแค่เสมอนะใครว่าคนแก่ไม่มีหัวใจ
อ่าอย่างน้อยๆผมแหละครับ
นี่แหละ <laughs> ผู้บรรยายก็มีอายุครับนักมวยบนเวทีก็มีอายุครับ ลำน้ำมูลนี่เปรียบเสมือนกุมารดำฉัตรชัยน้อยเปรียบเสมือนแป๊ะเปิดโปง
โอ้โห
เอาละครับวัดกันกรรมการอภิศักดิ์คำละเอียดครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที
ครับ อ่าพยายามยัดไส้ครับทางด้านฉัตรชัยน้อย
บรรยายไปเลยครับผู้มีอายุเหมือนกันครับ
อ่า แหม
<laughs>
เล่นผมไปไม่เป็นเลยนะ
อ่าแล้วฉัตรชัยน้อยมาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆลำน้ำมูลต่อยหมัด โอ้โหกระทุ้งเข่าซ้ายเข้าไป เหมือนไม่เหมือนจะแน่แต่เขาไม่แน่อีกแล้วคู่นี้
<laughs> ครับ
น่าจับตาดูเอา ฟอร์มหลังของทางด้านฉัตรชัยน้อยนี่แพ้ยอดมวยสองเวทีนะครับแสงมณีสอเทียนโพ ส่วนลำน้ำมูลเนี่ยนะครับแพ้คะแนนเอกมงคลไก่ย่างห้าดาวมาที่สงขลา
ครับก็แจ้งผลการชกให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันเลยดีกว่าครับ
อ่านะครับสำหรับผลการชกนะครับคู่แรกเสือคิมศิษย์สทแต๋วนะครับแพ้คะแนนลำน้ำพองหนุ่มยีนตะวันนาคู่ที่สามครับยอดทองไทยปอเตลกุลแพ้คะแนนให้กับธนนชัยทอแสงเทียนน้อย พระจันทร์ฉายปอเพชรน้ำทองครับชนะคะแนนวันฉลองศิษย์ซ้อน้องพลกิจชอชื่นกมลชนะคะแนน Yokpetch Sompongmaptapud ครับแสงมณีสอเทียนโพชนะน็อกทางด้านมงคลชัยควายทองยิมไปในยกที่สี่นะครับเป็นเอสิทธิ์หนุ่มน้อยแพ้คะแนนให้กับซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิตไป
ครับก็เสียแชมป์ไปครับหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับรุ่นเฟเธอร์เวทของลุมพินี
ลุมพินี ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อซุปเปอร์แบงค์ มามืด
ครับ
นะครับแล้วก็คู่เอกนำรายการครับสะเก็ดดาวเพชรพญาไทครับแพ้คะแนนให้กับปกรณ์ศักดิ์โยธินนะฮะ
ครับผม
ก็ติดตามได้พรุ่งนี้ไฮไลท์
อืม
คู่สำคัญสำคัญอย่างแสงมณีเป็นเอกแล้วก็ปกรณ์เนี่ยติดตามได้ในรายการ Muay Thai รายวันนะครับทางช่อง SMMTV ของเรา
ครับ
บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งติดตามกันได้เปิดเลยครับหน้าจอ SMMTV
ครับมาชมมันครับยกที่สี่ครับสถานการณ์หมดสามยกครับลำน้ำมูล เด็กหนุ่มครับได้เปรียบ อยู่สองหนึ่งครับ
สองต่อหนึ่งครับลำน้ำมูลแต่ยกนี้พี่เอเขาบอกว่ามาแล้วครับเก็บแรงเอาไว้เตะขวา พี่เอบอกแรกครับเตะซ้ายอีกที
โอ้ยโดนครับจังหวะนี้
จะไปถอยเยอะไม่ได้นะครับพี่แป๊ะ
ครับ
ลำน้ำมูลเนี่ย
อย่าลืมครับเก๋า
เอาละเดินมาวางแข้งซ้ายสวนเอาไว้ลำน้ำมูล ตัวมวยนี่จัดมาซัดกันครับ นี่แหละครับ ค่าตัวหกเจ็ดหมื่นนะ
ครับ
นักมวยระดับแบบนี้ครับ ขึ้นมาซัดกันเลยครับไม่ต้องดูกันนานโอ้โหโยนแข้งซ้ายครับฉัตรชัยน้อย อ่าอ่า อ่า ตอนแรกบอกนะฮะ ซ้อมแบบตามภาษาคนแก่แต่ตอนนี้ครับไม่แน่ไม่นอนซะแล้วครับ
ครับ
ตอนนี้ไล่บี้เด็กหนุ่มอยู่ครับฉัตรชัยน้อย เตะซ้ายอีกทีลำน้ำมูลโต้แข้งซ้ายมาเล่นของสูง
ยังเฉยครับฉัตรชัยน้อย
โอ้โหซ้ายอีกที
อือหือ
ตามตีตีโอ้พี่เอซอยยิกเลยครับดอกนี้ครับมาครับโอ้โหเป็นชุด แม่ได้เหลี่ยมได้ทีนี่จัดเลยครับ เข่าเมื่อสักครู่
แม่ลำน้ำมูลนี่ก็ไม่ค่อยปะทะนะครับตอนนี้ แต่บางจังหวะก็มีเหมือนกัน
โอ้โดนแล้วไม่ยุบแล้วครับฉัตรชัยน้อยชั่วโมงนี้ นี่ต้องระวังหมัดให้ดี โอ้ยังนิ่งครับลำน้ำมูล ขยับเข้ามาโอ้โห เสียบแล้วพับขาคาไว้ เตะซ้ายที โอ้ฉัตรชัยน้อยครับ วัยสามสิบเอ็ดปีฟิตเหลือเกิน
ครับ ดู มี อาการโรยเหมือนกันนะครับทางด้านของลำน้ำมูลเมื่อสักครู่
นี่แหละครับกลับมาเสมอลำน้ำมูลเลยครับยกที่สี่
ครับเอาละครับชิงดำกันแล้วครับยกนี้
พี่เอคึกแล้วครับเดินแล้วครับเตะซ้ายมาลำน้ำมูลว่าไงน้อง ไหวไม่ไหวพี่เขาบอกว่าเขาเอานะฮะ
ครับผม โอ้โหจังหวะนี้ได้ไหมโอ้โห
ต่อยเอาซ้ายลูกนี้โอ้โห แม่โดนต่อยหมัดแล้วเสียบลูกนี้โอ้โห สะเดวแห้วเลยครับดอกนี้
อ่า มีความมั่นใจขึ้นมาทันทีเลยครับลำน้ำมูลโอ้โห
จุดเปลี่ยนครับ
ครับฉัตรชัยน้อยต้องเร่งแล้วครับต้องเอาคืนนะครับถ้า
โอ้โห
โอ้โหมั่นใจเลยครับลำน้ำมูล
โดนดอกเมื่อสักครู่เข้าไปครับ ไม่เห็นก็ต้องเห็นแล้วครับกรรมการ
ครับ บัง
โอ้โห
เขาเรียกบังคับให้เห็น
ถ้าไม่เห็นนี่ต้องไปตัดแว่นนะ
<laughs> เงียบแล้วครับตอนนี้
อ่าพี่เอยังเดินต่อครับฉัตรชัยน้อย ถีบสกัดนะ นี่แหละครับพลิกผันกันได้ง่ายๆแบบนี้ครับ พอได้ดอกหนึ่งแล้วสร้างความมั่นใจ นะเหมือนคู่ลำน้ำพองนะครับพี่แป๊ะ
ครับ
โอ้ได้บิดมาเสียบนะนี่ลำน้ำมูลพลิกมาเสียบคาเชือกเลยครับ
อืม
และลูกจ่าแจ้งด้วยครับ ไหลเลยครับแบบนี้
อย่างนี้แหละครับมวย จังหวะชิงดำเนี่ยแหละครับบางครั้ง จุดพลิกผันมันเสี้ยววินาทีเดียวนะ บางทีพลาดไปนี่โอ้โห
โอ้ แต่ต้องยอมรับนะฉัตรชัยน้อยในวัยสามสิบ สามสิบเนี่ยยังแจ๋วอยู่
ครับก็ยังสู้กับเด็กหนุ่มอย่างลำน้ำมูลได้ครับ
จะต้องทบทวนแล้วครับว่ายังไหวอยู่ไหม
อืมแม่ โอ้หลายหลายรายครับอายุสามสิบขึ้นไปก็ยังมีชกให้เห็นครับ
ยังแจ๋วกังวานเล็กก็ยังอยู่นี่ครับลงไปกราบเลยครับ
ครับ ครับผมนี่แหละครับ ความเป็นพี่เป็นน้อง
นี่ครับก็กรรมการรวบรวมคะแนนนะครับ ลำน้ำมูลก็มั่นใจแล้วครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาแต่อย่างใดคุณด้วงศักดิ์ชัยโชติขึ้นมาครับแล้วก็กรรมการ อภิศักดิ์คำละเอียดนะครับรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้กับลำน้ำมูลศักดิ์ชัยโชตินะครับชนะคะแนนฉัตรชัยน้อยการเล่นซีวิวไปแบบสนุกดูเดือด สี่สิบเก้า สี่สิบแปด สามเสียง
ครับผมและนี่ครับเป็นโฉมหน้าผู้ชนะครับลำน้ำมูลศักดิ์ชัยโชตินะครับช่วงนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วครับผมธนพลคงกระพันธ์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ลุย
สวัสดีครับ
ใหม่ All New Isuzu D-Max V-Cross V Volunteer V-Cross